บ่อปลาตากลม สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาสิมาสอนวิธีแล่ปลาออกจากก้างกันครับ สิมาสอนวิธีแล่ปลาออกจากก้างเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นปลานิลที่คั่วเกล็ดแล้วครับ เฮาคั่วเกล็ดออกก่อนเด้อ คั่วเกล็ดออกแล้วก็แผ่แบบนี้ครับ แผ่ยาวแล้วเอาไส้ออก แล้วก็ล้างออกดีๆ ล้างบ่ให้มันเมียกเลยนะครับ เพราะว่ายามเฮาแล่มันจั่งค่อยบ่ลื่นมือนะ บ่ให้มันแล่นหนีออกจากมือ มันสิดังกึดๆ เฮาล้างออกดีๆ เลยเด้อครับ ขั้นตอนแรกเฮาก็วางปลาประมาณแนวนี้ครับ วางปลาประมาณแนวนอนเด้อครับเด้อ แล้วเฮาก็สิมาเริ่ม เฮาสิผ่าตรงนี้ก่อน ผ่าตรงนี้ เฮาสิผ่าตรงต้นคอมันครับ ผ่าตรงต้นคอ แล้วเฮาก็มาผ่าตรงนี้ ผ่าตรงนี้ ต่อไปเฮาสิมาเริ่มขั้นตอนเลยครับ เริ่มจากส่วนคอก่อนเด้อครับ แล่ลงไปอย่าให้มันถืกกระดูกขาดเด้อครับ ค่อยๆ แล่ ถ้ามันตำกระดูกปึ๊ก เฮาก็หยุด ตรงส่วนหางก็คือกันครับ บั้งเป็นเส้นตรงครับ ตำกระดูกแล้วก็หยุด แล้วก็ค่อยๆ แล่จากต้นหาง ค่อยๆ แล่ไปถึงประมาณใกล้ๆ ส่วนท้อง มีดของเฮามันสิตำกระดูกปึ๊ก นี่ครับ เฮาก็หยุด ที่สำคัญก็คือมีดต้องคมนะครับ ถ้ามีดบ่คมมันก็สิแล่ยากจักหน่อยครับ เฮาต้องฝนมีดให้มันคมจักหน่อยครับ เฮามาแล่ต่อเลยครับ นี่ครับ แล้วก็แล่ขึ้นไป ค่อยๆ แล่ครับ แล่ไปเรื่อยๆ เฮาสิรู้สึกดอกครับว่ามันสิตำส่วนท้องเวลาเฮาแล่ประมาณตรงนี้ เฮาก็ค่อยๆ กรีดครับ ค่อยๆ กรีดจากต้นคอลงมาเด้อครับ นี่ครับ ค่อยๆ กรีดเรื่อยๆ ครับ กรีดเรื่อยๆ ระวังแต่กระดูกตรงกลาง กระดูกซี่โครงนะครับ มันสิขาด เฮาก็ค่อยๆ กรีดลงไปครับ นี่ครับ มันก็สิเห็นส่วนกระดูกซี่โครงครับ กรีดลงไปเรื่อยๆ ครับ เอาปลายมีดกรีดลงไป สำคัญคือปลายมีดต้องเข้าครับ กรีดลงไปแล้วก็ตัดส่วนนี้ออกครับ พอได้ที่แล้วก็ตัดประมาณนี้ ตัดปึ๊บครับ ก็สิได้ก้างปลาที่สวยงามครับ นี่ครับ อันนี้คือส่วนเนื้อ ต่อไปเฮามาเฮ็ดอีกข้างหนึ่งครับ ข้างนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ บั้งตรงคอ พอไปถึงกระดูกก็หยุด บ่ซั้นเดี๋ยวกระดูกคอมันสิขาดครับ ก็บั้งตรงนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆ แล่ไปครับ เฮ็ดคือกันครับ ขั้นตอนแรกครับ แล่ไป พอถึงกระดูกซี่โครงก็หยุด ค่อยๆ กรีดไปคือกันครับ ปลาที่เฮาแล่แบบนี้ ส่วนของก้างปลาเฮาสามารถเอาไปเฮ็ดปลาทอดก็ได้ครับ ปลาทอดแบบคล้ายๆ ร้านอาหารที่เขาเอาก้างปลาลงไปทอด เฮ็ดปลาราดพริก หรือว่าปลาทอดสมุนไพรครับ แต่ว่าส่วนเนื้อนี่เขาสิเอาไปแบบบั้งเป็นเต๋า บั้งเป็นเนื้อเป็นชิ้นเป็นเต๋า แล้วเอาไปชุบแป้งทอด ที่เขาเฮ็ดปลาทอดสมุนไพรขายตามร้านอาหาร นี่ครับ เฮาก็สิได้ก้างปลาที่สวยงามแบบนี้ครับ นี่ครับ คือการแล่เนื้อออกจากก้างปลาครับผม เราก็ล้างน้ำออกให้ยางคาวมันออกครับ ต่อไปถามว่าถ้าเราสิเฮ็ดผัดเด้ครับ เราสิเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวสิมาหั่นผัดให้เบิ่งครับ เราสิหั่นเนื้อแบบสไลด์ครับ สไลด์แบบนี้ครับ แบบนี้สิสามารถเอาไปเฮ็ดผัดได้ครับ เอาไปคลุบแป้งบางๆ แล้วลงไปทอดสำหรับผัดครับ ก็ได้คือกันแบบนี้ครับ เราก็ค่อยๆแล่ไปคือกันครับ แล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นไปครับ อันนี้สามารถเอาไปผัดได้หลายๆอย่างครับ เป็นปลานิลผัดข่า หรือว่าปลานิลผัดพริกไทยดำ ปลานิลผัดผงกะหรี่ก็ได้ครับ สิเอาเนื้อส่วนนี้ไปชุบแป้งทอดแล้วก็ไปผัดครับ หรือว่าสิเอาไปเฮ็ดไอ้สลัดปลาก็ได้ครับ สลัดปลาเขาก็ไปชุบแป้งแล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอด เขาก็สิหั่นประมาณนี้ครับ แต่ว่าสลัดปลาสิหั่นตอนใหญ่กว่านี้ครับ ชิ้นใหญ่กว่านี้ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเรามาส่วนซี่โครง ถ้าเอาไปผัดเราสิสับจั่งใด เดี๋ยวสิสับให้เบิ่งครับ เรียบร้อยครับ อันนี้สำหรับเราสิเอาไปผัด หรือว่าไปเฮ็ดสลัดปลา นี่ครับ สิได้เนื้อประมาณนี้ครับ สวยงาม ส่วนก้างปลานี่ถ้าเราสิเอาไปผัด เราก็สับครับ สับคล้ายๆสับคือจั่งใส่ปลาต้มนี่ครับ แต่ว่าส่วนซี่โครงเราสิเก็บไว้ครับ เพราะว่าส่วนซี่โครงนี่มันเสียดายมันครับ ส่วนท้องนี่มันยังกินได้อยู่ครับ ถ้าเราไปทอดกรอบๆมันก็ผัดได้แล้วก็กินได้หมดคือกันครับ สับเลยครับ นี่ครับ สับตรงนี้ อันนี้เอาถิ่มครับ ส่วนนี้กินบ่ได้ มีแต่ก้างครับ ส่วนนี้เราก็สิมาหั่นครับ หั่นพอดีคำนั่นนะครับ หั่นแบบพอดีคำนี่ครับ ติดมันส่วนท้องแหน่ ติดซี่โครงแหน่ พอไปทอด มันก็สิกรอบ แล้วก็สิแซ่บ เพราะว่าติดส่วนท้องของปลานิลหากินยากครับ ส่วนท้องครับ ส่วนหัวเราก็สับครับ สับเดือยมันออก แล้วก็ตัดตรงใต้คางครับ ครับ ตัดส่วนใต้คางออก แล้วก็สับอีกเทื่อหนึ่งครับ มันชิ้นใหญ่ไป สับอีกเทื่อหนึ่งเราก็สิได้สองส่วนในตรงนี้ครับ ส่วนหัวก็ผ่าครับ ผ่าลงไปเลยครับ ครับ ผ่าลงไปเลย ครับ ปึ๊ก ล้างจักหน่อย ถ้ามันมีเลือดไหลครับ มันสิแดงเป็นตาย้าน แล้วก็สับ ปึ๊ก ครับ ตัดปลายปากออกครับ ครับ ตัดปลายปากออกแล้วก็ผ่าครับ สับลงไปเลยครับ ผ่าครึ่งอีกเทื่อนึง ก็สิได้ส่วนประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้เฮาเอาเดือยมันออกครับ เอาออกเลย อันส่วนนี้กินบ่ได้ครับ เอาออก ตัดปึ๊บออก แล้วก็ตัดครีบออกครับ ก็สิได้ส่วนนี้ ส่วนเป็นเดือยนี่ถิ่มครับ ข้างนี้ก็เฮ็ดคือกันครับ จับแบบเดียวกันเลยครับ ส่วนเดือยก็ถิ่มคือกันครับ ครับ ตัดออก นี่ ตัดครีบออก แล้วส่วนเดือยก็เอาถิ่มคือกันครับ ครับ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ พอเรียบร้อยแล้วเฮาก็มาล้างให้สะอาดครับ ล้างให้ยางคาวมันออกเลยครับ ปลาเฮาสิอยู่ได้โดนครับ ครับ ล้างน้ำให้สะอาดเลยเด้อครับ กะจบลงแล้วเด้อครับ สำหรับการแล่ปลานิล หลายๆ ขั้นตอน กะขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมในมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้ามาลงคลิปใหม่ครับ